สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ <coughs> และสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือน กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เดือนแห่งความรักวาเลนไทน์ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม ราศีกรกฎก็จะหมายถึงเกิดช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ ที่เรามาดูพื้นฐานดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกรกฎ แม่หมอดูดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่สองชุดนี้นี่คือไพ่ทารอตอิงจากไพ่ทารอตแล้วก็ อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากไม่ได้อิงลัคนานะคะขอ ให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเคเมื่อท่านเข้าใจแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงกัน ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ โดยพื้นฐานดวงชะตาช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของท่านช่วงนี้มันจะมีโชคมีลาภแบบฟุกฟุกเข้ามา คือมีโชคลาภฟุกเข้ามานะคะ จะเกิดขึ้น ในช่วงใดช่วงหนึ่ง และโชคลาภฟุก อาจจะมาจากการงานหรือการเงินนั่นแหละประมาณนี้หรือโชคฟุก ด้านอื่นๆทีนี้แม่หมอจะมาแยกดูทำนายดูทีละเรื่องนะคะว่า ดวงชะตาในแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรและโชคลาภฟุกๆนั้นมันจะเกิดขึ้นในเรื่องอะไร มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนี้ ด้านธุรกิจการงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะดีแบบมั่นคงนะคะ ดีแบบมั่นคงไม่ว่าท่านนี้จะทำงาน องค์กรใดทำงานบริษัทห้างร้านอันใดหรือทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจการงานของท่านก็ดี อยู่ในระดับหนึ่งดีแบบมั่นคงนะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคและ ก็อีกอย่างหนึ่งหากท่านใดที่ทำงาน เกี่ยวกับรับราชการอันนี้ การงานก็จะดีท่านอาจจะได้ขั้นในตำแหน่งที่ดีขึ้นหรือท่านอาจจะได้มีเกณฑ์ว่าได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ย้ายไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะย้ายตำแหน่งไปอยู่อีกแห่งหนึ่งอะไรอย่างนี้และเป็นการโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะได้การเงินเพิ่มเงินเดือนเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าท่านนี้ จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม ธุรกิจอาชีพอะไรก็ตามช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ การงานของท่านดีจะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการนะคะ มีผู้คนทั้งหลายบอกกล่าวต่อกันไปในสินค้าของท่านแล้วทำให้ท่านนี้ได้ดีมีชื่อเสียงก็หลั่งไหลมารับใช้บริการมากมายทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มได้นำในการทำมาค้าขายนะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียน ช่วงเดือนกุมภานี้ หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบท่านก็สอบผ่านหรือท่าน มุ่งมั่นตั้งใจอยากจะได้เกรด A อะไรอย่างนี้ท่านก็ได้ดั่งใจดั่งหวัง หรือท่านที่เรียนจบไปแล้วไปสมัครงาน ไม่ว่าท่านจะไปสมัครงานเกี่ยวกับอะไรหรือเกี่ยวกับสาขาที่ตนเองนั่นแหละงานที่เขารับ ท่านก็ จะประสบความสำเร็จเขาก็รับท่านเข้าทำงานภายในเดือนนี้แหละ ก็คือไม่ต้องรอไปถึงเดือนหน้าเดือนอะไรก็ นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงิน การเงินของท่านนี้ก็ดีเงิน การเงินนอกจากดีมาจาก งานสร้างเงินแล้ว ฐานะการเงินของท่านก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่มั่นคง และอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้ หากแม้นว่ามีใครมา เสนอชักชวนให้ทำ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือทำ อาชีพเสริม หรือชี้ช่องทางแหล่งการสร้างงานสร้างเงินให้กับท่าน หากท่านกล้าตัดสินใจในช่วงเดือนนี้ ก็ถือว่า ท่านประสบความสำเร็จ หากลงมือกระทำก็ทำมาค้าขึ้นได้กำไรดี หรือบางท่าน อยากจะทำอาชีพเสริมอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ตัดสินใจทำได้เลยเพราะว่า ลงมือทำแล้วมันก็จะเป็นเงินเป็นทองได้กำไรดีนะคะจะเป็นช่วงที่ทำมาค้าขึ้นทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงเดือนนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดราศีกรกฎ ความรักก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดนี้ถือว่าดี หากใครโสดอยู่ยังไม่มีคู่รักมาก่อนหรืออยู่บนคานทองอยู่นะคะ ใครที่อยู่บนคานทองก็ ลงมาได้แล้วนะคะเพราะว่า ช่วงเดือนนี้ กามเทพตื่นนอนเตรียมสอนที่จะมาแผงปักอกปักใจท่านแล้ว ลงมาแล้วมาเตรียมตัวแต่งตัวสวยสดงดงามสร้างเสน่หาเข้าไว้ เพราะเดือนนี้ จะมีคนมาจีบมาขายขนมจีบกับท่าน และคนที่มารักมาชอบท่านนั้น ก็ถือว่าเป็น เขาคนนั้นโปรไฟล์ดี เป็นคนดีมีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในและเอาความรักที่แท้จริงเอาความรักที่ เป็นจีรังยั่งยืนมาสู่ตัวท่านนะคะ เอาเป็นว่าความรักสำหรับคนโสดนี้ก็ดีได้สมหวังแห่งความรักนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับ คนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ ดวงความรักความผูกสัมพันธ์ยังไม่แจ่มใสนะคะ อาจจะมีเรื่อง งอนให้กันหรือ มีการพูดเจรจากันไม่ค่อยจะเข้าหูเข้าตากันอาจจะมีการขัดแย้งกันอยู่สักหน่อย ก็เลยทำให้ท่านนี้ ด้านความสัมพันธ์นี้มันจืดชืดเย็นชาอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎก็ เดือนแห่งความรักนี้ก็ดีเฉพาะท่านที่เป็นโสดนะคะคนโสดก็จะได้มี จะได้รักที่สวีทหวานเข้ามาเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดราศีกรกฎท่านโชคดีคือท่านไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะในช่วงเดือนนี้ ทีนี้เรามาดู ปัญหา ท่านที่เกิดในราศีกรกฎช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดูแล้วนี้ท่านไม่มีปัญหาอะไรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องแห่งความเป็นโชคเป็นลาภและความสำเร็จ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ ดวงชะตาของท่านนี้ มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางอยู่ได้บ่อยๆและการเดินทางนั้นมันก็จะนำพาไปสู่แห่งความเป็นโชคเป็นลาภและความสำเร็จ เหมือนแม่หมอบอกไว้ละว่าเรื่องการเงิน หากท่านมีไอเดียอยากจะสร้างงานเสริมอะไรสักอย่าง หรืออยากจะลงมือทำอะไรสักเรื่องสักอย่าง ท่านก็จะขวนขวายหรือดิ้นรนหรือต้องเดินทางไปดูงานแล้วมา ประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้ พอลงมือทำแล้วมันก็ทำมาค้าขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ หรือบางคนถ้าจะถามว่าความเป็นโชคเป็นลาภนี้มันโฉลกในรูปแบบใด ถ้าจะให้ดีความจะบังเกิดความเป็นโชคเป็นลาภลาภมันจะมาจาก การเดินทางจะเป็นเดินทางใกล้เดินทางไกลหรือบางคนประกอบอาชีพส่วนตัวอาจจะไม่ได้ ทำมาค้าขายอยู่ในที่เดิมๆอาจจะไปขายจุดนั้นไปขายจุดนี้นั่นแหละมันจะเป็นการสร้างเงินให้เป็นกอบเป็นกำได้ดีนะคะจะดีกว่านั่งขายอยู่กับที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ หรือ ก็เหมาะกับคนที่ขายทางออนไลน์ก็ได้นะคะขายของทางออนไลน์นี่ก็จะเหมาะนะคะ เอาเป็นว่าปัญหาไม่มีเพราะว่าช่วงเดือนนี้ มันจะเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภฟุกฟุกเข้ามานี่แหละ โชคลาภอย่างที่แม่หมอบอกนี่แหละนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็ได้สดชื่นอยู่ดีกินดีมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาไม่ดีก็เฉพาะเรื่องความรักของคนมีคู่อาจจะงอนให้กันและหองระแหงให้กันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร โอเค แม่หมอก็จะขอทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการทำนายนี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม จะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูโดยภาพรวมนี้ก็แม่นยำจะหมังยิ่งนักนะคะแม่นยำถึง 80% ได้ และหากแม้นว่าใคร ต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อให้เกิดความแม่นยำยิ่งกว่านี้อีกซึ่งมันจะเป็นดวงของเราโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอนะคะ จะมาดูที่บ้านก็ได้หรือบางคนไม่สะดวกมาดูที่บ้าน ก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะว่า บ้านอยู่ห่างไกลกันนี้ดูทางออนไลน์โดยแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะโทรมาก่อน แล้วก็แม่หมอให้ LINE ID ไว้ตรงนี้นะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ โทรมาถามแล้วก็มานัดกันว่าท่านจะดูวันใดเวลาอะไร แล้วเมื่อมาดูกันแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ แม่หมอก็จะได้เห็นท่านท่านก็จะได้เห็นแม่หมอและท่านก็สามารถที่จะ เห็นไพ่ที่ ได้แล้วท่านก็จะ สามารถมีพลังจิตพิเศษมี sixth sense จูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์ แล้วเลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริงโดยตรงแต่เพียงผู้เดียวนะคะแล้วความแม่นยำมันก็จะเกิดขึ้นยิ่งนักนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้หากท่านใดต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาก็โทรมานะคะ หรือบางท่านก็บอกว่า อยากจะดูดวงชะตาเหมือนกันแต่ถ้าว่า ไม่อยากจะเสียค่าครูดูได้ฟรีไหม ถ้าหากแม้นว่าท่านไม่อยากเสียค่าครูจริงๆแล้วค่าครูก็ไม่แพงนะค่าครูก็เพียง200 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรหากท่านไม่ต้องการเสียค่าครูก็ดูได้ ขอเพียงให้ท่านนี้ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอแล้ว ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอ แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถาม และให้ท่านนี้บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไร แล้วถามมาหนึ่งคำถามแม่หมอก็ตอบให้ฟรีตอบบน YouTube นี้แหละ หรือท่านไม่ต้องการให้ตอบลงบน YouTube ท่านก็แอดไลน์มานะคะแม่หมอก็จะตอบลงในไลน์ให้นะคะ ถามหนึ่งคำถามฟรีมากกว่าหนึ่งคำถามเสียค่าครูนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอลาไปก่อนนะคะก่อนจากไป แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลด้วยเถิดสาธุ